สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni อยู่กับ Alchemist ใช่ไหม Alchemist Garden นะครับ เกมแนว อ่า Strategy and Puzzle นะครับ RPG นะ ก็เป็นเกมแนวสร้างฐานผสมผสานกับแบบ ลุยลงลุยด่านนะครับ แต่ว่าเล่นแบบแนว Puzzle นะครับอ่ะก็ใครชอบแนวแบบ สร้างฐานนู่นนั่นนี่นะครับ ก็ ลองไปเล่นกันได้นะฮะ โอเคเข้ามาแล้วนี่ก็จะเป็นแบบฐานฐานนู่นนั่นนี่นะครับ ก็ไปดูการเล่นกันก็คือมันจะเป็นแบบว่า อ่า เนี่ยครับผมไปที่ Quest เออ นะครับ แล้วก็ทำการจัดทีมนะ จัดทีม formation นะครับ ในการลุยด่านนะครับผม กด auto ไปเลยก็ได้ครับ
狩りの仕事
ง่ายๆ
任せて。
โอเค ลุยนะครับผมก็
ぶちのめしちゃうよ。
การเล่นก็จะแบบนี้ครับ เลี้ยง puzzle นะครับผมให้ได้สามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำ combo นู่นนั่นนี่ อ่า เป็นไงล่ะ อ่าอะไรวะ ปึ๊บนี่นี่นี่
よく狙って。
อ่ามี skill ด้วยนะครับผมนี่ก็ใช้ skill
悪い子にはお仕置き。
นะฮะ
すべてを切り刻む。
อะไรแบบนั้นนะครับผม นี่อันนี้แบบลด speed นิดนึงมันเร็วไป นะอันไหนดีวะ อืมอันนี้เจอละ โอเคเนี่ยมี speed แล้วก็มี auto ด้วยนะ อ่าแต่ว่าเราจะเล่นเองก็ได้นะครับ ถ้าแบบ ด่านไหนมันยากๆเออมันก็ช้าเหมือนกันด้วย <laughs> อ่ะอันไหนต่ออ่ะนี่ครับผมยิงเข้าไป อืมนี่ไง มาเลยครับ ก็อะไรประมาณนี้นะครับ ออกแนวแบบ
私たちの。
อ่าเนี่ยออกแนวเนี้ยออกแนว puzzle นะครับผมในการลุยด่านประมาณนี้แล้วกัน นะครับ อาจจะลุยไปเรื่อยๆอะไรก็ได้นะครับผม หลังๆก็แบบว่าเอ้ย อ่าแรกๆก็อาจจะแบบ
ご褒美
ให้มัน auto เล่นเองก็ได้นะครับแต่พอหลังๆก็อาจจะต้องแบบ
期待してるよ。
เล่นทำ combo นู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายสักเท่าไหร่ นะครับ เป็นไงเนี่ยยิงคลื่นพลังใหญ่เลยแล้วก็มี item ไปใช้ด้านล่างด้วย
悪い子にはお仕置き。
นี่ โอเค
すべてを切り刻む。
เรียบร้อยครับ
罠にかかったね。
มาดิมาดิ
痛いのいっちゃうよ。
โอเคครับผม ยังไม่หมดยังไม่หมด
皆さんを守
罠にかかったね。
เรียบร้อยแล้วมั้ง
よいしょ。
เหมือนการยิงเนี่ยคือต้องแบบยิงให้มันโดนนะถ้ากดตรงนี้มันก็จะให้ไม่ขึ้น damage นะเมื่อกี้เห็นอยู่ อ่ะประมาณนี้ โอเคก็มีเนื้อเรื่องเรื่องนะครับใครจะอ่านก็อ่านนะใครจะข้าม skip ก็ skip ไปได้เลย นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับผมก็มาดูอะไรอะไรอย่างอื่นกันบ้างนะครับก็ จะมีในเรื่องของ ระบบต่างๆแล้วกันนะมี World นะครับแต่ว่ายังเปิดไม่ได้นะก็ต้องแบบ เคลียร์น่าจะต้องเคลียร์ mission หกก่อนนะครับก็ไปลองเล่นกันดู character ครับผม นะก็เข้ามาทำการอัปเกรด ตัวละครนะครับเพื่อที่จะแบบผ่านด่านได้ง่ายๆนะครับผมว่าอะไรประมาณนี้
何見てるの？
ก็ต้องใช้พวกนี้นะครับ
へえ、
อ่าแล้วก็มี Puzzle Skill ก็เป็นพวกนี้เลยแล้วก็ Tactic Skill ก็
ああいう子が好み なんだ。
อันนี้ก็น่าจะขึ้นตามดาวเนาะ ประมาณนั้นเอ้ยน่าจะตามเลเวลเห็นไหมมีเลเวลยี่สิบเอ็ดก็ปลดล็อกเอา นะครับมี Evo ด้วยก็ต้องใช้ของประมาณนี้ แล้วก็มี Awake ด้วย นะฮะประมาณนี้เลย ตัวนี้อื่นก็คล้ายๆกันนะครับไม่มีอะไรมากมาย นะครับโอเคทีนี้ในเรื่องของระบบต่อมาเป็น Guild นะครับก็ต้อง มีชั้นหกเหมือนกันนะครับแล้วก็ quest ต่างๆอันนี้ quest คือเป็นอย่างนี้เป็นลุยด่านนะผม เมื่อกี้ นะครับก็จะมีทั้ง main แล้วก็ daily นะครับเป็น quest รายวันอะไรประมาณนี้กระเป๋านั้นไม่มีอะไรมากมาย นะครับก็ระบบก็จะมีในเรื่องของ ranking นะฮะ library นะครับก็ เนื้อเรื่องต่างๆแหละ เข้ามาดูเข้ามาอะไรได้นะครับใช่ไหม เห็นไหม เข้ามาอ่านได้นะครับถ้ามันอยากดูในเรื่องก็เข้ามาดูได้ โอเคตรงนี้คือการสร้าง นะครับเนี่ยสร้าง นู่นนั่นนี่อยากสร้างอะไรก็สร้างนะครับแต่ว่าต้องดูทรัพยากรนะครับตรงนี้ นะครับ Academy นี่คืออะไรอ่ะต้องเลเวลเจ็ดนะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับไปกันแบบรวดเร็วนะ โอเค shop อะไรอย่างนี้ นะครับ ซื้อของซื้อของมีฟรีมีฟรีก็กดสิครับ แบบนี้เลย นะฮะแล้วก็ summon ครับผมน่าจะเป็นการเปิดจากกาชาปองนะ ใช่ไหม อ่ะมาตู้นี้แล้วกัน เปิดดีครับ นี่เปิดกาชาปองเกมนี้ฮะมากดคลิกดูดิ ก็จะประมาณนี้ skip ไปเลยนะครับก็ได้เป็นเศษๆนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับก็จะมีหลากหลายตู้นะครับ มีตู้นี้อีกว่ะ เปิดเลยแล้วกัน นะ มีโอเคสามดาวมาสามนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะอันนี้ใช้เพชรนะครับผม ก็มีสิทธิ์ได้น้องคนนี้นะครับน้องนาฬิกานะครับ <laughs> ไม่รู้อะไรไม่รู้ชื่ออะไร นะ อ่ะประมาณนี้ส่วนการเล่นก็แบบ ไม่รู้ทำอะไรก็แบบเนี้ยสร้างไปเรื่อยนะ นะครับสร้างไปเรื่อย อ่ะหรือก็ตรงนี้ก็ได้ครับผม ทำ quest ไปเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้ มันก็จะบอกว่าให้เราทำอะไรบ้าง เห็นไหมครับ นี่คือทำตามแบบเป็นไกด์เลยอ่ะ นะอะไรอ่ะกดไป ปึ๊บ อะไรแบบนี้ อืมนี่ใช้เพชรในการ finish finish แบบรวดเร็ว นะครับอ่ะเคลียร์เสร็จก็ไปทำอย่างอื่นต่อนะครับเนี่ยครับง่ายๆครับผม คิดอะไรไม่ออกก็นั่งทำมันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเรื่อยๆเนี่ยเคลียร์เสร็จแล้วเห็นไหม จบครับผม เห็นไหม story สองแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ
ふんふんふん
เดี๋ยวก็จะมีเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะ
その気持ち、わかります。
โอเค ฮิมจิกันเลยทีเดียว อ่าเปิด map ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ปุ๊บสร้างนะครับ อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดไปเลยครับผม โอเค เก็บเกี่ยวอ่ะก็ประมาณนี้ นะครับเนี่ย โคตรจะง่ายเลยนะครับไม่ได้มีอะไรยากมากมายคือเล่นไปเรื่อยๆสบายๆอะไรอะ เคลียร์ไปสองแล้วสาม เคลียร์แล้วโอเค สร้างต่อครับผม จริงๆจัดเองก็ได้นะแต่เล่นตามเขาแนะนำไปก็ก็ง่ายดีนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ โอเค อัปเกรดก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไปลองเล่นๆกันดู นะครับ โอเคส่วนตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโปรไฟล์เรานะเปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่อ การต้องการเล่นอะไรก็ว่ากันไป achievement ต่างๆนะครับ buff ต่างๆนะครับผม แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็น option ของเกมนี้นะครับก็จะมีเนี่ย ไอ ดี นะครับส่งเสียง language ปรับปรับได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยภาษาไหน อ่าฮะ โอเค data player นู่นนั่นนี่นะครับ reset ได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย อืม แล้วก็ระบบเพื่อน มีไหมวะหาไม่เจอนะครับก็ ไปลองหาหากันดูแล้วกันเออมันเพิ่มเพื่อนอะไรตรงไหนวะเนี่ย นะครับ เอาว่าประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ไปลองเล่นกันดูนะ ใครชอบก็จัดไปครับผม ไปละ